ค่ะคุณผู้ชมยังอยู่ในรายการลุงแจ่มออนแอร์นะคะ เรากำลังพูดคุยกันอยู่ถึงเรื่องการเตรียมพร้อม แรงงานต่างด้าวกลับบ้านในช่วงสงกรานต์ค่ะ
ครับ
เมื่อสักครู่เราบอก มติครม.มีการขยายเวลาพิสูจน์สัญชาติไปจนถึงเดือนสิงหาคม
ครับ
แต่จุดสำคัญเห็นบอกว่าจะต้องยื่นเอกสารทั้งหมดภายในวันนี้เท่านั้นเหรอคะ
ครับผมฮะคือเดิมทีนะครับครั้งแรกเนี่ยที่ผมเรียนมาสักครู่คือมติครม.
อืม
เนี่ยรอบแรกเนี่ยมีวันเมื่อวันที่ 15 มกรา
16 เออ10 ฮะ
ค่ะ
คม 2556 นะครับ
ครับ
ขยายเวลาให้ยื่นได้อีก 120 วันนับตั้งแต่วันที่ 15 ธันวาคม 2555 นะครับ
ค่ะ
อืม
ก็จะมาครบในวันที่ 13 เมษายน
ครับ
ครับ 13 เมษายนมันถ้านับวันราชการก็คือวันนี้คือวันสุดท้ายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่ง เมื่อที่ผมเรียนอีกวันที่ 9 เมษายนนะครับครม.ก็มีมติขยายอีก 120 วันให้ถึงวันที่ 10 สิงหานะครับ 10
อืม
อืม
สิงหาคม แต่โดยเงื่อนไขนะครับคือต้องเป็นแรงงานต่างด้าวที่มายื่นไว้แล้วตั้งแต่ก่อนวันที่ 13 เมษายนนี้ของรอบแรกนะครับถึงจะสามารถดำเนินการได้นะครับ
อืม ครับ
ค่ะคือยื่นเอกสารไว้แต่ว่ายังไม่ได้ดำเนินการขั้นตอนให้ครบกระบวนการ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ค่ะ
อืม
เพราะในขั้นตอนตรงนี้เรามีเวลาต้อง ประสานทั้งสถานทูตของท่านเองนะครับมาออกหนังสือเดินทางประสานกรมจัดหางาน
ค่ะ
อืม
แล้วมาถึงขั้นตอนของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองในการตรวจลงตาให้สามารถอยู่ชั่วคราวมาทำงานแล้วก็ทำ
อืม
อยู่ชั่วคราวครับโทษครับ
ได้อืมครับ
อืม
แล้วจะมีผลยังไงกับแรงงานที่
อ๋อ
ล้านล้านคนที่บ้างฮะไอ้ขยายไม่ขยายเนี่ย
ก็มีแรงงานหลายจำนวนหนึ่งนะครับที่ยังไม่สามารถดำเนินการได้ทัน
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นการขยายเวลาให้สามารถขึ้นมาสู่เข้าเมืองโดยถูกต้องตามกฎหมาย
อืม อืม
ครับ
คือการขยายเวลาก็เหมือนว่าจองคิวเอาไว้ก่อน
ครับ
ใช่ครับ
ยืนยันแน่นอนว่าตัวบุคคลนี้ไม่ผิดกฎหมายนะ
ใช่ครับ
อืม
แต่ว่าอาจจะไม่มีเวลามาทำเรื่องให้เสร็จทันทีนะเวลานี้
ถูกต้องครับ
ครับ
ก็ถือเป็นการช่วยเหลือกันนะคะ
ครับผมฮะ
และเห็นเมื่อกี้เราเห็นภาพที่สวนพลู รองรับบริการของชาวต่างชาติเนี่ยถือว่าไม่พอเลย
ครับก็ ปัจจุบันนี้นะครับเราเปิดที่ทำการให้บริการกับสำหรับแรงงานต่างด้าวสามสัญชาติเนี่ยแค่จุดเดียวคือเฉพาะกรุงเทพมหานครนะครับคือ
ค่ะ
ที่สวนพลูซึ่งดูจากพื้นที่ทางกายภาพแล้วเนี่ยสามารถรองรับวันหนึ่งได้จำนวนไม่มากนะครับ
อืม ครับ
ถึงแม้เราจะเตรียมเจ้าที่ให้เต็มช่องตรวจอย่างไรก็ตามนะครับ
อืม
ก็ตรงนี้ก็เป็นปัญหาอย่างหนึ่งที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองโดยท่านผู้บัญชาการเองนะท่านเล็งเห็นว่า จะทำอย่างไรถึงจะรองรับและให้บริการให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ
ครับ
ทางสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองก็เลยจัดทำโครงการนะครับเพิ่มจุดบริการนะครับสำหรับบริการแรงงานต่างด้าวสามสัญชาติโดยเฉพาะนะครับ
ค่ะ
ในเบื้องต้นเองเราก็ได้จะเปิดนะครับที่ห้างเมเจอร์ฮอลลีวูดสุขสวัสดิ์นะครับในวันที่ 1 พฤษภานี้นะครับเราจะย้ายไปเปิดที่นั่นนะครับ
ค่ะ
ฮอล
ค่ะ
ซึ่ง
ลีวูดเหรอฮะเป็นอะไรฮะฮอลลีวูดสุขสวัสดิ์เนี่ย
เป็น ห้างสรรพสินค้านะครับเราไปเปิดส่วนหนึ่งของพื้นที่ส่วนหนึ่งของห้างนะครับ
ห้างสรรพสินค้า ครับ
แล้ว
รองรับได้ประมาณกี่คนคะ
วันหนึ่งเพิ่มจากเดิมจุดเดิมเนี่ยผมว่าประมาณวันเกือบ 2,000 คนครับ
อืม
นะครับ
2,000 คน
ครับ
แล้วก็เราก็มีจุดที่2อีกนะครับ
ครับ
ค่ะ
เราแบ่งเป็น2ฝั่งนะครับฝั่งพระนครและฝั่งธนบุรี
ค่ะ
อืม
ที่เมื่อกล่าวสักครู่คือเป็นของฝั่งธนบุรีนะครับ
ครับ นี่ฝั่งพัน
ในฝั่งพระนครเองเราจะเปิดที่ห้างอิมพีเรียลลาดพร้าว ในวันที่
อ๋อ
20 พฤษภานี้นะครับ ส่วนที่สวนพลูนั้นเราจะให้บริการวันสุดท้ายคือวันที่ 30 เมษายน
อ๋อจะไม่มีที่สวนพลูแล้ว
ปิดไปเลย
ครับผมฮะจะปิดไปก่อน
ปิดไปเลย
ค่ะ
นะครับผมฮะเราจะเปิดที่2จุดเมื่อสักครู่ที่กล่าวไปแล้วนะครับ
อืม สองจุดนี้ ก็2,000คนต่อวันนะ
2ที่ก็ประมาณ 4,000 ครับ
อ๋อ
2,000คนต่อวัน
ที่ละ 2,000
ใช่ครับผม
ก็ 4,000คน
ค่ะ
ครับ
ต่อวันอืม
พอไปขึ้นห้างแล้วเนี่ยความสะดวกสบายของห้างมันมีมากมายนะครับ
อืม
ทั้งที่จอดรถอะไรต่างๆ
อืม
ครับ
ถ้าเปรียบเทียบที่จุดเดิมเนี่ย
อืม
ก็แออัดยัดเยียดครับซึ่งตรงนี้ผมต้องเรียนว่าได้รับความกรุณานะครับจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
อืม
ครับ
และสวัสดิการสังคมนะฮะท่านได้กรุณาสนับสนุนงบประมาณนะครับ
อ๋อ
จัดเงิน โดยใช้เงินกองทุนส่งกลับของแรงงานต่างด้าว
ครับ
มาสนับสนุนการ ใช้สถานที่ตรงนี้2ที่
อืม
ค่ะแล้วเรื่องของเวลา
ครับผม
แต่จริงๆแล้วแรงงานต่างด้าวอยู่สมุทรปราการนี่เยอะเนาะ
ทำการ เยอะค่ะ
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ตอนแรกจะนึกว่าจะเป็นอิมพีเรียล
ครับ
สำโรง
สำโรง
ตรงที่เมเจอร์สุขสวัสดิ์เองก็สะดวกนะครับคือตรงพระประแดง
<laughs> อ๋อพระประแดง
อ๋ออยู่พระประแดง
ใช่ครับ
ไปฝั่งนู้นได้
ถัดไปอีกนิดนึงค่ะ
ใช่ครับ
อืม
ก็มาสามารถยื่นได้หมดนะครับ
ครับ
และเมื่อสักครู่ที่ถามเรื่องเวลาปิดเปิดนะครับดีมากนะครับผมว่าก็จะเรียนอยู่พอดีนะครับ
ค่ะ
ครับ
สำหรับเวลาปิดเปิดเองนั้นเราเอาเวลาตามห้างเลย
อืม
นะครับซึ่งเราจะเปิดเวลา
อ๋อ 10โมงเช้า
10 โมงครึ่งนะครับ 10 โมงครึ่ง
ฮะ
ค่ะ
จนถึงเวลา 18:30 นาฬิกานะครับ
ครับ
18:30 นะครับ
อืม
เปิดพร้อมห้างแต่ปิดไม่พร้อม
ใช่ครับผมปิดก่อนครับก็
นะคะ ปิดก่อนนะคะ
ครับผมก็จะทำให้สะดวกขึ้นนะครับ
ครับ
สามารถมายื่นหลังเวลาเลิกงานได้
ค่ะ
นะครับ
อืมครับ
โดยเราจะพักเที่ยงตอนเวลา เที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงครึ่ง
อืม
พักให้เจ้าที่ทานอาหารหน่อย
อืมพักเที่ยงค่ะ
ครับ
ครับผม
ครับ อืม
โอ้ถือว่าเป็นการอำนวยความสะดวกมาก
เผลอๆบางทีอาจจะมีโปรโมชั่นตามห้างไง Midnight อะไรเงี้ย
เผื่อ Midnight Sale
Midnight Sale
ครับผมฮะ
ยื่นเอกสารเสร็จไปช้อปปิ้งต่อได
ครับผมฮะ
้ ค่ะ แล้วคราวนี้พอเขากลับบ้านช่วงสงกรานต์แบบนี้ จากสถิติปีก่อนๆมีไหมคะมายื่นเอกสารครบถ้วนแต่ว่ากลับไปแล้วไม่กลับมาเมืองไทยต่อ
คงมีบ้างแต่ส่วนน้อยครับเพราะส่วนใหญ่แล้วผมเชื่อว่าทั้ง3ประเทศเนี่ยนะครับคือมาอยู่บ้านเราเนี่ยสบายกว่า
อืม ครับ
ค่ะ
ทั้งค่าแรงค่าความสะดวกสบายเชื่อว่ากลับไปแล้วส่วนใหญ่ก็อยากกลับมา
อืม
ครับผม
อืม
อืม นี่เป็นประสบการณ์
ใช่ครับ
ตรงใช่ไหม
ใช่ครับ
ค่ะ
จากตัวเลขที่ดูสถิติเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขารักษาสิทธิ์เขาเองฮะ
ค่ะ
<laughs> เออครับ
เพราะการที่เข้ามาโดยถูกต้องตามกฎหมายแล้วเนี่ยแล้วจะเสียสิทธิ์ไปเนี่ยกว่าจะกลับมาอีกกระบวนการหนึ่งก็ต้องใช้เวลาพอสมควร
อืม อ๋อครับ
ครับ
อืม
ครับ
โอ้โฮแล้วคราวนี้เวลาตามด่านชายแดนต่างๆออกจากกรุงเทพไปแล้วออกจากสมุทรปราการไปแล้วไปตามชายแดนแม่สอดเอยทางจังหวัดทางอีสานที่จะออกไปกัมพูชาไปลาวเอยจะต้องมีการตรวจอะไรไหมคะ
ก็ตรวจตามปกติของตามช่องตรวจนะครับคือก็
ค่ะ
ทางแรงงานต่างด้าวก็คือยื่นพาสปอร์ตผ่านช่องตรวจทางแต่ละด่านตรวจก็จะตีวีซ่าให้
อืม
อืม
ครับ
ตีขาออกครับตีการออกเข้าเมืองออกเมืองไปนะครับ
ครับ ฮะ
ค่ะ
โดยจะดูวีซ่าที่ได้รับสิทธิ์อยู่ครับ
อืมแต่เท่าที่ผมไปสำรวจมานะแล้วนักข่าวรายงานมาบอกว่า
อืม
เวลาที่เขากลับบ้านโดยเฉพาะทางพม่าเนี่ยคือถ้าออกทางแม่สอดเนี่ยเขาจะขึ้นรถที่กรุงเทพนี่นะ
ค่ะ ค่ะ ขึ้นรถที่หมอชิต
ไปเลย
คือ ใช
แล้วก็ข้ามแดนไปเลยนะ
่
ครับ
บางทีไปส่งถึง
ถึงพม่าเลยค่ะ
หมู่บ้านหรือเมืองที่ต้องการได้เลยอ่ะ
คือตรวจสอบตั๋วไปแม่สอดล่าสุดจากบขส.นะคะเต็มค่ะทุกเที่ยวเลยไปจนถึงวันที่
อืม ครับ เต็ม อืม
14-15
ครับ
ขนาดนั้นเลย
รถตู้ยังมีรถตู้
ครับ
ค่ะ
รับไปเลยก็มี
อืม
อันนี้ก็เป็นบริการอย่างหนึ่งของกลุ่มของเขาเองครับ
ใช่ไหม
ค่ะ
ที่อำนวยความสะดวกเขารู้ว่าช่วงนี้เทศกาลจะต้องกลับเขาก็รวมคนกันนะครับแล้วกลับไปครับ
อืม ครับ
อื
แล้วปัญหาใหญ่ๆตอนนี้เท่าที่ทำมาที่กังวลอยู่ตม
ม
กังวลอยู่มีอะไรบ้างครับ
ก็อยากจะเรียนเพิ่มเติมอีกเรื่องนะครับคือ ช่วงนี้เองทางสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองก็พยายามประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องหน้าที่ของคนต่างด้าวและหน้าที่ของคนไทยเองนะครับ
ฮะ
คือตามกฎหมายเองนะครับคือได้ระบุว่า เมื่อท่านเองนะครับหรือเจ้าของสถานประกอบการโรงแรมเกสต์เฮาส์อะไรต่างๆนะหรือแม้ทั้งเจ้าบ้านนะบ้านเราเองนะครับบ้านเหมือนบ้านลุงแจ่มนะครับ
ครับ
ค่ะ
รับคนต่างด้าวเข้ามาพักนะครับ
อืม
ท่านมีหน้าที่ต้องแจ้งมาที่ตม.นะครับ
ครับ
ว่าภายใน24 ชั่วโมงถ้าไม่แจ้งเนี่ยกฎหมายมีบทลงโทษ
อืม
ครับจะต้องแจ้ง
อืม
ตรงนี้เองก็ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นการขาดการประชาสัมพันธ์ของส่วนราชการเองนะครับ
ครับ คำว่าคนต่างด้าวเนี่ยกินความแค่ไหนฮะเพราะเราจะไปนึกถึงแรงงานเฉพาะ
อืม สามสัญชาติที่เราพูดถึงกัน
สามสัญชาตินี่เท่านั้นเองแต่จริงๆไม่ใช่ใช่ไหม
ครับ คนต่างด้าวคือ
นักท่องเที่ยวก็ใช่
ถูกต้องครับ
มาเยี่ยมญาติก็ใช่
ถูกต้องครับ
อืม
ญาติกลับมาก็ใช่สามีฝรั่งมาก็ใช่อย่างนี้ใช่ไหม
ถูกต้องครับคือคนต่างด้าวค่านิยามจริงคือที่ไม่ใช่คนไทย
ไม่ใช่คนไทย
ค่ะ
ครับยกเว้นคนไทยอย่างเดียวฮะ
อืม
ยกเว้นคนไทย
ยกเว้นคนไทย
อ้าวสมมติว่าเนี่ยช่วงเนี้ยจะกลับมาละใช่ไหม
ครับ
สมมติไปอยู่นอร์เวย์
ครับ
อยู่สวีเดน
อา
ครับผมฮะ
อย่างเงี้ย ต้องกลับมาบ้านแล้วทำไงฮะพอเข้าถึงบ้านปั๊บคุณยายต้องแจ้งใช่ไหม
ครับ ต้องแจ้งครับต้องแจ้งเลย
คุณยาย
อา
<laughs> คุณยายอยู่ตำบล
คราวนี้การแจ้งจะแจ้งอย่างไร
คุณยายอยู่บ้าน
อุดรเงี้ย
ครับ
อืม
การแจ้งก็มีวิธีแจ้งหลายวิธีนะครับใน
ต้องแจ้ง ครับ
ค่ะ
ส่วนหนึ่งเองคือแจ้งทางไปรษณีย์
อืม
อืม
หรือแจ้งทางอินเทอร์เน็ต
ค่ะ อินเทอร์เน็ตดูสะดวก
สะดวกครับเดี๋ยวนี้
เข้าไปที่เว็บไซต์ไหนคะ
เว็บไซต์ของตม.เลยครับสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองก็จะมีช่องให้แจ้ง
อืม
ครับ
รายแจ้งที่พัก
อืม
นะครับจะมีช่อง ไอคอนเล็กๆไอคอนให้เลยครับ
ค่ะ
ติ๊กได้เลยครับครับ
อืมมาอยู่บ้าน
ว่า
ครับผม
ว่ามีผู้
กี่วัน
ว่ามีมิสเตอร์เอมาพักที่บ้านเรานะครับ
พัก ค่ะ
ครับ
แจ้งให้ทางการทราบเพราะ
อืม
อืม
มันเกี่ยวกับเรื่องของความมั่นคงครับ
อืม
เราสามารถเขาเรียกว่า
อืม
เมื่อคนต่างด้าวเข้าทุก gateway ทุก checkpoint นะครับไม่ว่าทางบกทางเรือทางอากาศนะครับเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยเราจะรู้ได้อย่างไรว่าคนต่างด้าวไปพักที่ไหน
ครับ อืม
ก็ตัวนี้แหละครับจะเป็นตัวที่คอยควบคุม
ครับ
นะครับ
อืม
ก็เพื่อตัวท่านเอง
ถูกต้องครับ
ค่ะ
เพื่อความปลอดภัยของคนอื่นใช่ไหม
ต้องครับ
ค่ะ ถ้าเจ้าบ้านไม่แจ้งมีความผิดยังไงบ้างไหมคะ
มีโทษปรับครับมีโทษปรับกฎหมายมีบทลงโทษไว้ว่าปรับต่อวันต่อคน
อืม ค่ะ
ยกตัวอย่างนะครับอย่างโรงแรมเองถ้าลืมแจ้ง <laughs> ไม่ได้แจ้งนะครับปกติโทษปรับเนี่ยจะปรับวันละ 2,000 บาทต่อคน
อืม
ครับผม
ปรับ
2,000 บาทต่อคน
ครับครับผม
ถ้ามากันเป็นครอบครัว 5 คน
ครับผม
วันละ 10,000
ครับผม
วันละ 5,000บาท
ครับ
โอ้โฮ
แต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับทางสถานประกอบการก็ให้ความร่วมมือดีครับร่วมมือดีมากครับ
อืมครับ
เพียงแต่ทางส่วนราชการจะต้องจัดช่องทางให้ง่ายและสะดวกที่สุด
ครับ
ครับซึ่งตรงนี้ก็การพัฒนาการทางสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองก็มีการพัฒนาการไปพอสมควรแล้วครับสามารถรองรับการดำเนินการได้
อืม โอ้ถ้าอย่างนี้ถ้าจะเหนื่อยนะเพราะว่าเท่าที่ดูตัวเลขท่องเที่ยวอ่ะอย่างจีนเนี่ยเพราะว่าหนัง
อืม ค่ะ
Lost in Bangkok นี่นะ
อ๋อตั้งแต่เรื่องนั้นเข้ามา
ครับ
เดือนละ700,000นะ
ค่ะ
ใช่ครับ
ที่วันก่อนที่บอกและตัวเลขของเราตอนนี้ 2.2 ล้าน
ครับผมฮะ
ต่อเดือนเพราะฉะนั้นปีนี้
ครับผม
อืม
ก็ต้องเกิน24อ่ะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมอาจจะถึง30ได้นะ
ใช่
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหม
และยิ่งตามนโยบายรัฐบาลเนี่ยส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับมันก็ต้องเติบโตขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
ครับคราวนี้แหละฮะเราก็ต้องมาช่วยกัน
อืม
ที่จะควบคุมดูแล
ครับ
ทำให้รู้สึกว่ามาอยู่เมืองไทยแล้วระบบเนี่ยมีความปลอดภัยเราสามารถตรวจสอบได้ครับ
อืม
ใครจะเหนื่อยกว่ากันระหว่าง tourist ตำรวจท่องเที่ยวกับตำรวจตมเนี่ย
ตม.
คือโดยหน้าที่การงานเนี่ยจะสนับสนุนเกื้อกูลกันครับ
ใครจะเหนื่อยกว่ากันเนี่ย ครับ
การทำงานคือของตำรวจท่องเที่ยวเองก็จะโฟกัสของนักท่องเที่ยวเป็นหลัก
ค่ะ
อืม
แต่ของตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยที่ไม่ใช่คนไทยจะต้องมาอยู่ในระบบของตรวจคนเข้าเมืองทั้งหมด
ครับ
เพราะว่าถ้า ดูให้ดีว่าทุกการเข้าเมืองเนี่ยจะต้องผ่านของตม.ด่านแรก
อืม
ค่ะ
ครับ
อืมต้องเจอตม.
เพราะมันต้องดูแลความ
ก่อน
ใช่ครับไม่ว่าท่านจะมาธุรกิจมาท่องเที่ยวมาเยี่ยมญาติ
มั่นคงด้วยใช่ไหม
ก็ต้องอยู่ในระบบของตม.ทั้งหมด
ลักลอบมาล่ะ จับได้ไหม
อันนี้เรา <laughs> ครับผม
<laughs> เหนื่อยหน่อยใช่ไหมถ้าพวกลักลอบแล้วแต่เราก็มีเดี๋ยวนี้ก็
ค่ะ
เรามีระบบควบคุมอยู่แล้วครับควบคุมอยู่แล้วฮะ
เข้มงวดมากขึ้นมีระบบ ใช่ไหม
ครับ
อืม
อืม เพราะบางทีเห็นบอกว่าต่างชาติเขาก็แจ้งมา
ครับผม
ตำรวจสากลนี่ก็แจ้งมา
ใช่ครับ
ดักตั้งแต่สนามบินเลยคนนี้คนนี้
ค่ะ
ตรงนี้เรามีความร่วมมือกันอยู่ฮะระหว่างตำรวจสากลคือกรณีมีเหตุต่างประเทศนะเมื่อล่าสุดนี้ที่ตม.จับไปคืออินโดนีเซีย
ครับ
ที่ฆ่าคนตายครับ
อืม
อืม
ตำรวจอินโดก็ประสานทางตรวจคนเข้าเมืองมา
ครับ
ก็จับได้ที่สนามบิน
แล้วส่ง
ส่งกลับ
กลับไปให้
ตามเงื่อนไขนะครับคือถ้ามีพรบส่งผู้ร้ายข้ามแดนต่างๆอยู่ในเงื่อนไขของแต่ละประเทศครับ
ครับครับ
อืม
อืมเพราะฉะนั้นก็มีรายงานด้วยใช่ไหมที่เข้ามาแบบเชิงคล้ายๆกับ
ใช่
ดูท่าทางแล้วมาแล้วไม่น่าจะ กลับไปอีกนะใช่ไหมตรงนี้ก็ต้องอาศัยสายตาดูหน่อย
ครับ ทุกวันนี้เองทางตรวจคนเข้าเมืองเองนะครับก็มีการ ปราบปรามและจับกุมครับแรงงานที่ผิดกฎหมาย
อืม
คือเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายซึ่งมีการจับกุมทุกวันครับเยอะมากครับเยอะมากเมื่อจับกุมเสร็จแล้วเราก็ผลักดันออก
อืม ค่ะ
อืม
อืม
เพราะว่าดูอย่างเกาหลีเนี่ยอย่างว่ามีทีมไทยเข้าไปเนี่ยเขาจะ มีคนคอยคัดเลยนะ คนนี้ออกมาออกมาออกมาแล้วไปตรวจบางทีเขาส่งกลับเลยนะเขาอ้าง
ครับ ใช่ครับ
อืม
ว่าจะอาจจะ อาจจะไปทำงานมากกว่าจะมาเที่ยวอะไรทำนองนี้นะ
ครับ
อืมเรามีจุดสังเกตยังไงไหมคะในการคัดเลือกคนแบบนี้
ดูจาก
ตรงนี้อาจต้องใช้ประสบการณ์นิดหนึ่งครับ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าตรวจคนเข้าเมืองเองก็การบางทีคนต่างชาติเนี่ยบางคนยิ่งโดยเฉพาะแรงงานต่างชาติเนี่ยหน้าตาคล้ายคนไทย
อืม
นะครับ
อืมค่ะ
อาจต้องใช้การสื่อสารและก็ประสบการณ์ของเจ้าที่
ครับ
นะครับ
เดี๋ยวนี้ก็มีอินเดียบังกลาเทศมีปากีสถานต่างๆเข้ามาแต่ที่เกาหลีนี่เขาผลักดันเลยนะ
อืม ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมเขาไม่
ใช่ครับ
ผลักออกอย่างเดียว
ไว้ใจเขาผลักดันเพราะฉะนั้น
ครับ
อืม
คราวหน้าถ้าจะไปเกาหลีเขาบอกให้พกอย่างคุณเนี่ยต้องพกบัตรเครดิตเยอะๆแสดงว่ามีเงินนะฮะแสดงว่ามีเงินนะไปเที่ยว
เขาถึงจะได้มั่นใจเหรอคะ แล้ว กรณีไปเกาหลีแล้วกลับมาประเทศไทยแล้วหน้าเปลี่ยนเนี่ยนะคะ
<laughs> เออทำไงเนี่ย
อ๋อหน้าเปลี่ยนใช่ไหมฮะ
ใช่
ใช่
อ๋อไปทำ
ค่ะไป
เพราะว่าดูแล้วมันไม่เหมือนน่ะ
ศัลยกรรม
ศัลยกรรมมา
<laughs> ตรงนี้ในพาสปอร์ตก็ระบุอยู่แล้วครับ
สวยขึ้นนะ
ค่ะ
ฮะอาจจะแตกต่างผมว่าไม่น่าจะเยอะนะครับน่าจะ
เหมือนไหม
<laughs> อาจจะบางคนอาจจะ modify
อันนี้ผมไม่แน่ใจเพราะว่า
มันมีไหมมัน
มาสวยขึ้น
ตอนนั้นจะเข้าผ่านทางช่องตรว
มีวิธีดูไหมหรือยังไง
จฮะ
ค่ะ
เออดูยากเหมือนกันนะ
ครับ
หรือเราควรจะพกหนังสือเอกสารยืนยันจากสถานศัลยกรรมมาไหมคะว่าเราไปผ่านศัลยกรรมอย่างนี้มาไม่เราไม่ได้มี
หน้าเดิมเป็นอย่างนี้นะคะหน้าใหม่กลับ
หน้าเดิมหน้าใหม่
ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีนะครับเป็นส่วน
มาเป็น
อืม
เพิ่มเติมนะครับน่าจะดี
อืม ครับ
ครับเพราะแต่ส่วนใหญ่แล้วเป็นคนไทยใช่
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ไหมฮะถ้าคนไทยเองการเข้าเมืองไม่น่ามีปัญหาอะไรครับ
ใช่ใช่
ค่ะ
ถ้าเป็นคนไทยนะครับ
อืม
อืมเห็นดาราบางคนมาพูดคุยกันบอกว่าตอนไปเกาหลีไปได้สบายแต่พอขากลับเนี่ย
ขากลับยุ่งเลย
โดนโอ้สอบสวนอะไรนานมากเลย
ครับ
อืม
นะคะแต่ทางที่ดีมีเอกสารบอกว่าเราไปทำศัลยกรรมมานี่ดี
ฮะ ครับผม
ครับ
ที่สุด
ครับ
<laughs>
<chuckles> ค่ะแล้วพูดถึงเรื่องของคนที่แรงงานต่างด้าว อยู่ในประเทศไทยได้ก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมายไทยทุกอย่าง
ถูกต้องครับ
อืม
คือตามพระราชบัญญัติคนเข้าเมือง 2522 นะฮะระบุอยู่แล้วว่าคนต่างด้าวมีหน้าที่อย่างไรนะครับอย่างเช่นเมื่อกรณีที่ท่านอยู่เกิน
อืม
90 วันนะครับคนต่างด้าวอยู่เกิน 90 วันก็ต้องมีรายงานตัวทุก 90 วัน
ค่ะ
ครับรายงานตัวที่ไหนบ้างก็คือสถานที่ตรวจคนเข้าเมืองใกล้เคียง
ครับ
หรือว่ารายงานทางไปรษณีย์นะครับทางไปรษณีย์หรือว่ามาด้วยตนเองหรือว่าจะฝากมอบหมายให้คนอื่นมาแจ้งแทน
ค่ะ ค่ะ
ได้หมดนะครับ
ครับ
แต่
อืม
ส่วนมากก็จะอยู่ตรงชายแดนอย่างนี้อยู่แล้ว
อืม
ก็กระจัดกระจายนะครับผมว่าแรงงานต่างด้าวหรือคนต่างด้าวเนี่ยอยู่ทั่วไปแต่กฎหมายเนี่ยระบุไว้ว่าทุก
ด่านตรวจ อืม
90 วันนะครับจะต้องรายงานตัว ว่าท่านอยู่ที่ไหน
ค่ะ
ครับผม
ครับ ครับ
อืม
ที่ผมเห็นวันนั้นที่ไปที่ เมืองทองใช่ไหมที่ศูนย์ราชการ เห็นมีอีกจุดหนึ่ง
ครับ
ใช
เป็นก็เป็นต่างด้าวเหมือนกันเป็นนักเรียน
่ ค่ะ
ที่มาเรียนอยู่ในประเทศไทยเพราะเดี๋ยวนี้เรามีโรงเรียนอินเตอร์เยอะ ใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
ส่วนนั้นรวมอยู่ในนี้ด้วยไหม
ใช่ครับตรงที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะนะครับ
อืม
ทางกองการตรวจคนเข้าเมืองหนึ่งก็มีอีกส่วนหนึ่งที่จะให้บริการไม่ว่าเป็นนักท่องเที่ยวคนต่างด้าวอีกกลุ่มหนึ่ง ครับนักเรียนนักศึกษาหรือส่วนราชการต่างๆไปขอต่อวีซ่าหน้ายกเว้น3สัญชาตินี้นะครับ
ครับ
ยกเว้น3 สัญชาตินี้
อืม
อ๋อหมายถึงว่าถ้าไม่ต้องไปที่สุขสวัสดิ์นะฮะกับ
ไม่
ไม่ต้องครับ
ต้องไปสวนพลู
ลาดพร้าว
สุขสวัสดิ์ลาดพร้าวนี่เฉพาะ3สัญชาติ
ฮะที่
ค่ะ
Imperial ลาดพร้าวนี่คือเป็นแรงงานสามสัญชาติ
ถูกต้องครับเฉพาะ
ค่ะ
ที่เปิดให้
พม่าลาวกัมพูชา
ไปขอใบอนุญาตอะไรต่างๆให้
ถูกต้องครับ
อ๋
มันถูกต้องในการที่จะ
ถูกต้องครับ
อ
อยู่แล้วก็ทำงาน
ถูกต้องครับ
ค่ะ
work permit ใช่ไหมแต่ว่าถ้ามาเรียนหนังสือมาทำธุรกิจ
ถูกต้องครับ ครับ
มาทำอะไรนะ
มาอุปการะภรรยาไทยหรือมาแต่งงาน
มา ลงทุน มาลงทุนมารักษามา
ค่ะ
ใช่ครับ
แต่งงานมา
มาใช้ชีวิตบั้นปลาย
โรงพยาบาล
เออก็ไปที่ศูนย์ราชการ
โรงพยาบาลเดี๋ยวนี้ก็เยอะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมโรงพยาบาลก็มี
Medical Hub ฮะครับผมฮะ
อืม
เห็นบอกว่าไปที่โรงพยาบาลเลย
ได้ถูกต้องครับทุกวันนี้เราเองก็มี บริการเคลื่อนที่นะครับ
ค่ะ
ที่โรงพยาบาลต่างๆที่ตามที่ร้องขอมานะครับเราก็จัดเจ้าที่ไปให้บริการสามารถยื่นต่อวีซ่าได้เลยให้คนป่วย
ผ่าตัดอยู่ก็เซ็นอย่างเดียว
อืม
ใช่ครับผม
อ๋อเฮ้ยแต่มันจะขั้นตอนจะยุ่งยากหรือเปล่าไปบริการถึงที่ขนาดนั้นเรามาติดตามช่วงหน้านะคะในเรื่องของ
ครับ ครับ
แรงงานต่างชาติรวมถึงคนต่างชาติที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทยด้วยค่ะ